เอามาถึงร้านขนมไทยแล้วจ้ะพี่น้อง ร้านขนมไทยที่ แอล เอ จ้ะมีทุกอย่างจ้ะ ดูนี่ปลาบึกไทยก็มีนะจ๊ะนี่หาอะไรเนาะซื้ออะไรที่นี่สดๆเอาอะไรบอกว่าเพิ่นบ่กินของหวานเพิ่นบ่กินของหวานให้เอานี่นะเราจะเอาอะไรทางนั้นจะมีเหมือนขนมครกเหมือนบาบินแซ่บแซ่บ
But everybody wants to see the Travis Scott
น้ำหวานก็มีมะม่วงเอาไหมเอาไหมมะม่วงน้ำปลาหวาน
เจ้าอยากก็อยากเอาโทษเราต้องถามเขาอันนี้
อันนี้ขนมปาดดูนี่สิขนมครก
Yeah, I think the courts are actually narrow.
หกครกห้าเหรียญ
แพง
หกชิ้นห้าเหรียญ
Longer. Yeah, these one are better. The fresh one are better
มะม่วง
right away. Yeah, but if you like buy from like a friend and you have to travel, those are better choice.
อันนี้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 อร่อย
F U L V I O yes, that's my name.
ย่าอันนี้อร่อยมากเลยจะเอาอันนี้เลยจ้ะ
เอาไม่ add มาล่ะ
ทุกอย่างเห็นไหมเหมือนอยู่บ้านเราเลยเหมือนอยู่บ้านเราไหมสมฮักเหมือนอยู่บ้านเราไหมเหมือนไหมเหมือนอยู่บ้านเราไหมสมฮักเหมือนบ้านเราไหม
เหมือนทุกอย่าง
เหมือนทุกอย่างเลยจ้ะของแข็งของแข็งก็มีนะร้านขนมไทยก็เหมือนไทยๆ
เราเข้าไปนี่มันไม่มีบอกว่าหนูเป็นเพื่อนกับน้องโนกเป็นเพื่อนกับพี่ออเป็นเพื่อนกับคนนั้นคนนี้ส่วน
เอานี้ห้าเหรียญจ้ะ
ห้าเหรียญ
จ้ารูปหล่อถ่ายรูปรูปหล่อกันรูปรูปหล่อกันนะรูปหล่อคนนี้มาทุกครั้งเห็นเลย
ขอบคุณครับ
จ้า
รับอย่างอื่นเพิ่มไหมครับผม
พอแล้วจ้ะ
ห้าเหรียญครับ
ไปจับให้หน่อยจ้า
ไม่พูดไทยชัดจังอะ
ตอนแรกนึกว่าเงินเป็นปึก
เห็นไหมเหมือนเลย
ตอนแรกตกใจบอกโอ้เงินเป็นปึกเลย
เหมือนเลย เหมือนเลยใช่ไหม
รู้สึกมาก็อ๋อไม่ใช่กระเป๋าตังค์ขอบคุณครับ
อ่ะเลือดจมูกออกแล้ว
แต่รุ่นนี้ก็สวยอ่ะสีนี้อยากได้สีน้ำตาล
อากาศร้อน
เธอทำไมพูดไทยชัดจังอะ
คุณแม่เป็นคนไทยครับ
ครึ่งเหรออ๋อ
มาจากเมืองไทย
มาวัน
จ้า
นี่มาวันพุธเป็นเต้วัน
สิบห้าเหรียญครับ
จ้า
พุธที่ยี่สิบเจ็ด
ขอบคุณครับ
จ้า
เรามีอะไรบ้าง อันนี้คือสีอะไร
แท้ได้มึงเดียวเขาก็อู้
ในตาแก
มันอย่างพกเงิน
Steel
ดูสีอะไร
หลายแท้
steel
เนี่ย <laughs> หลอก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 
steel เขียวเขียวฟ้าฟ้า
สีเหมือนกับ turquoise ป่ะ
ได้แล้วจ้า ไป
หนูว่า turquoise น่าจะเขียวกว่านี้
ไปนะจ้า นี่ เขาอยู่อเมริกาเขาพูดไทยชัดมากเลย
อันนี้มันออกไปทางสีขาว
ขอบคุณนะจ้า ร้านขนมไทยจ้าสวัสดีจ้า เพชรสมรทีวีนะ สมฮักบ้านทุเรียนใจบาย
บ๊ายบายค่ะ